สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับวันนี้ชวนท่านฟัง คำแนะนำนะครับ ของพี่มาร์คมิเนวินี่นะครับ แกบอกว่านะ ถ้าคุณอยากเทรดให้ได้กำไรสม่ำเสมอนะครับ คือเทรดได้กำไรแบบแชมเปี้ยนนะ เริ่มต้นเนี่ยให้ลดพฤติกรรมเทรดที่ขาดทุนสม่ำเสมอ แปดเรื่องนี้ให้ได้ก่อนนะฮะนี่ครับที่มาคือเนี่ย เป็นทวีตพี่มาร์คนะ แกบอกว่านะ เอ่อ ความผิดพลาด เหล่านี้นะฮะ คืออย่าบอกนะ ว่าคุณไม่เคยทำความผิดพลาดเหล่านี้นะฮะ ถ้าคุณต้องการที่จะเทรดให้เหมือนแชมเปี้ยนนะฮะ เป้าหมายแรกที่คุณควรทำคือ ไม่ใช่เป็นการที่ มุ่งเป้าที่การทำเงินนะครับแต่นะฮะนี่ครับ จงซื่อสัตย์ต่อตัวเองครับนะฮะ ว่าอย่าทำเรื่องนี้ให้ได้ก่อนครับอย่าทำความผิดพลาดแปดเรื่องนี้ได้ก่อนฮะ แล้ว ถ้าคุณทำได้นะ คุณจะเปลี่ยนแปลงครับ คุณจะเป็นนักเทรดที่ มีพัฒนาการแล้วก็ จะกลายเป็นคนที่มีโอกาสสำเร็จได้เหมือนพี่มาร์กนะครับ ผมได้ตั้งชื่อนะว่า ถ้าอยากเทรดให้ได้กำไรสม่ำเสมอ จงลดพฤติกรรม เทรดที่ขาดทุนสม่ำเสมอแปดเรื่องนี้ได้ก่อนฮะ จริงนะครับเพราะว่า ผมชอบเปรียบเทียบให้หลายคนคงคงชินนะคำนี้เนาะคุณนะคือทำซ้ำนะคือว่าการเทรดก็เหมือนการพายเรือครับข้ามจากฝั่งที่คุณยังมีฐานะ ยากจนอยู่ ไปหาฝั่งที่ ฐานะร่ำรวยครับโดยที่เรือคุณพายนั้นน่ะ มีรูรั่วอย่างมากมายครับ งานของคุณนั้นไม่ใช่การ รีบพายไปถึงฝั่งนะเพราะว่าคุณจะไม่มีทางถึงแน่นอนครับ แต่งานแรกคุณคือหารูรั่วให้เจอครับด้วยการเอาเรือลงน้ำครับแล้วก็ค่อยๆค่อยๆหารูรั่วแล้วก็ปิดมันครับไปเรื่อยครับนะฮะ ระหว่างปิดนะฮะคุณก็วักน้ำออกครับปิดไปปิดไปครับในสุด ถ้าคุณปิดได้มากพอนะ คุณก็จะพายเรือลำนั้นไปถึงฝั่งได้แน่นอนครับ นี่คือรูรั่วครับ แปดรูครับที่ คุณจำเป็นจะต้อง ถมและอุดมันครับถ้าคุณอยากจะไปถึงฝั่งนะครับ หนึ่งคือนะฮะ อย่าได้นะฮะ บังคับตัวเองนะ ว่าอย่าได้ไล่ซื้อหุ้นที่ราคาวิ่งไปไกลจากจุดซื้อที่ดีมากเกินไปครับสมมุติง่ายๆนะ พี่มาร์กเองนะเอาของพี่มาร์กแล้วกันเพราะว่าแกเอาหลักการของแกนะคือแกซื้อแบบ ราคาทะลุ ฐานครับราคา breakout จากแนวแนวต้านนะฮะ ถ้าราคามันวิ่งห่างจากแนวต้าน หรือว่าจุดซื้อที่ดีคุณมากเท่าไหร่ เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อย่าครับ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ยิ่งอย่าเข้านะ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเลิกเลยครับนะฮะ อย่าซื้อหุ้นในราคาที่มันแพงกว่าจุดเข้าซื้อที่ดีของคุณครับ ยิ่งแพงมากกว่าเท่าไหร่อย่าได้เข้าซื้อครับ แค่นี้พอครับ เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าหุ้นที่มันมันร้อนแรงนะ หุ้นทะลุฐานส่วนใหญ่มักจะร้อนแรงเสมอครับ แล้วถ้ามันวิ่งร้อนแรงนะ แล้วคุณซื้อในราคาที่คุณเสียเปรียบนะ แล้วมันมีการกลับตัวครับ fall breakout เนี่ย ขนาดการขาดทุนคุณจะก้อนโตเกินไปครับนะสมมตินะ ถ้าคุณซื้อตอนที่ราคาทะลุฐานนะสมมติราคาทะลุฐานที่ สิบ บาท คุณซื้อต้นทุนเนี่ยแพงกว่าจุดนั้นประมาณสักประมาณสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้าราคา fall breakout ขึ้นมานะ คุณสามารถที่จะขายออกนะ ขาดทุน สามเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ครับ บางทีไม่ถึง แปดเปอร์เซ็นต์ หรอก คุณรู้ว่าไม่ใช่ละ คุณหนีได้ไวครับ ดังนั้น แก็บความสูญเสียคุณจะน้อยนะ แต่ถ้าคุณซื้อเมื่อตอนที่ราคาแต่มันห่างจากฐานมาก สมมติคุณซื้อซื้อที่ สิบ บาท ห้าสิบ ตังค์เนี่ยประมาณคือมันแพงอ่ะ มันแพงเกินเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เวลามันร่วงลงมา คุณต้องรอให้มันลงมาเข้าหาฐานก่อน แล้วก็ถึงระดับจุดที่คุณขาย ซึ่งแน่นอนครับ คุณอาจได้ขายที่ลบ แปดเปอร์เซ็นต์ ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ มากเกินไป ความจริงฮะ นักเทรดที่สำเร็จเนี่ย พี่มาร์กเองนะ เขาไม่ได้ตัดขาดทุนที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เป็นมาตรฐานนะ ความจริงอ่ะ โดยเฉลี่ยของของของความสูญเสียแกจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หมายหมายความว่าอะไรครับ แกมีหลายตัวที่ตัดขาดทุนไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป แปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับแกนะ เป็นจุดที่เรียกว่า Uncle Point ครับ เป็นจุดที่ขายออกช้าสุดนะครับ ดังนั้นเนี่ย นักเทรดสำเร็จทุกคนนั้น ขนาดความเสี่ยงเขาจะแคบมากครับ อะไรล่ะ ที่ทำให้เขาสามารถหนีออกไวนั่นแหละครับ คือการซื้อในระดับที่ราคาไม่ห่างจากจุดซื้อที่ดีมากเกินไปครับนะฮะ ต่อมาข้อสองครับ ไม่ยอมขายตัดขาดทุนในตอนที่เสียหายน้อย เช่นกันเหมือนข้อแรกครับ คือ สมมุตินะ ตามหลักเกณฑ์คุณอะคุณมี risk reward ที่เป็นธุรกิจคุณคือ สามต่อหนึ่ง ถ้าคุณตัดขาดทุนโดยกฎเกณฑ์คุณเนี่ย อยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ แต่คุณไม่ยอมขายไปถึง แปดเปอร์เซ็นต์ คุณปล่อยให้เกินเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่อยขายแบบเนี้ย ถือว่าเป็นการไม่ยอมขายตัดขาดทุนในตอนที่เสียหายน้อย ผมเพิ่มเติมนิดนึงนะ คือ การตัดขาดทุนนั้นเป็นปลายเหตุนะครับ คุณสามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะเสียน้อยหรือเสียมากด้วยนะครับ โอเคละบางคนตัดขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ว่า ถ้าคนหนึ่ง position size เล็ก กับคนหนึ่ง position size ใหญ่นะ ตัดขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ยคน position size ใหญ่เจ็บมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยต้องดูด้วยว่าเฮ้ย ตลาดแบบนี้ คุณควร position size แบบไหนถึงจะปลอดภัย เปอร์เซ็นต์ตัดขาดทุนเท่ากันแต่ว่าถ้า position size ที่มันแตกต่างนะมีผลต่อความเจ็บ บาดเจ็บนะครับ ดังนั้นอ่ะ position size ให้เหมาะสมกับตลาดด้วย position size เหมาะกับความผันผวนตลาดด้วยแล้วก็ ตัดขาดทุน ให้มันเป็นไปตามเกณฑ์ที่คุณตั้งไว้ครับ ต่อมาข้อสามครับไม่ยอมขายเก็บกำไรในตอนที่ ได้กำไรถึงเป้าขั้นต่ำแล้วแถมยังปล่อยให้กำไรก้อนงามนั้นกลายเป็นขาดทุนจึงค่อยกล้าขายเรื่องนี้มือใหม่เจอกันมากนะครับ คือ สมมุติคุณมี เป้าหมายขั้นต่ำในการขายที่มันเป็น risk reward คุณ สมมุติ คุณตั้งคุณ มีเป้าหมายในการขายที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาถึงแล้ว ไม่ยอมขายครับ คุณอยากได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่านั่นแหละครับปัญหาเกิดขึ้นแหละ ไม่ผิดนะครับการที่คุณต้องการกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยเนี่ย ควรแบ่งขายฮะ แบ่งขายสักครึ่งนึงก็ได้ครับหรือหนึ่งในสามก็ได้ครับแล้วแต่คุณดูสภาวะตลาดคุณดูอะไรนะ แต่จำเป็นต้องแบ่งขายครับเพราะว่า ผมเจอหลายคนนะที่เขาเป็น Market Wizard เขาบอกว่านะ การแบ่งขายนี่มันช่วยเขานะ เพราะว่า ถ้าเขาได้กำไรถึงเป้าหมายแล้วเนี่ย การแบ่งขาย ออกไปเนี่ย สักครึ่งหนึ่งหรือจำนวนหนึ่งที่ทำให้เขา ทำให้เขามีอ่ะ หุ้นที่เขามีที่เขามีอยู่นะ มันกลายเป็นหุ้นที่ ไม่มีต้นทุนเลยเนี่ยอู้เขา เขาสบายใจนะ เรื่องนี้มือใหม่ ทำใจรับได้ยากนะผมเคยเป็นผมเคยเป็นในในช่วงแรกๆผมเคยฟังอาจารย์ อาจารย์ที่เขาที่นี่เข้าเก่งๆนะบอกว่านะ ขายออกครึ่งนึงเนี่ยดี อีกครึ่งนึงก็เป็นการ เป็นการถือแบบสบายใจทนรวยสบายใจแล้ว มือใหม่อย่างผมเนี่ยมองว่าเอ้ยอย่างนี้ก็รวยช้าดิได้กำไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ผมลืมมองในแง่ของความเสี่ยงครับ นี่แหละที่ทำให้ผมนั้น พอ พอทนรวยด้วยความโลภแล้วราคากลับมาที่เดิม แล้วลงไปขาดทุนผมจึงกล้าขายเพราะอะไรครับ เมื่อเราอยากได้กำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาไปไม่ถึง เราก็ไม่ได้ขายครับ สมมติมันไปถึงได้แค่สัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วลงมาครับลงมาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็ไม่กล้าขายเพราะอะไรคุณ มีความหวังว่ามันจะต้องกลับไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันไปต่อครับ มีความหวังว่าจะไปขึ้นใช่ไหมแต่คุณไม่คิดว่ามันจะลงต่อนะ พอลงมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กำไรเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจากนั้นลงต่อครับเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณยังไม่กล้าขายเพราะว่าไอ้ห่าเอ้ยกูเคยได้ตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เสียดายกำไร ร้อยมันกลับไป สามสิบห้า ก่อนค่อยขายเนี่ยคุณมี ความลังเลใจและคุณมีความกลัวที่จะคิดผิด พอลงมาถึงต้นทุน คุณก็กลัวคิดผิดนะฮะเพราะว่าไอ้ห่าเอ้ยเสียศักดิ์ศรีว่ะ ซื้อราคานี้แล้วได้ขายราคานี้มันมันไม่ได้เลยอ่ะแต่ก่อนเคยได้กำไรตั้ง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กลัวคุณกลัวคิดผิดกลัวเสียหน้า แต่พอราคาลงไปถึงจุดตัดขาดทุน คุณกล้าขาย คุณมีเหตุผล ที่เต็มเปี่ยม ที่มีน้ำหนักมากพอในการขายครับ โอ้โห ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงนะครับเพราะว่าแท้จริงอ่ะ คุณควรได้ขายตั้งแต่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเป้าหมายขั้นต่ำคุณแล้ว ใช่ไหมแต่คุณไม่ขายคุณโลภไงนี่คือความจริงนะ ที่คุณต้องเจอครับคุณต้องเจอนะโอเคละนะฮะ บางคนอาจมีปัญหานะว่าโอ้ยครั้งที่แล้วอ่ะฉันขาดทุนหนักเลยครั้งนี้ฉันต้องได้กำไรมากๆสิ แต่ ความจริงก็คือว่าหุ้นแต่ละตัวนั้นมันก็มีศักยภาพ ของมันอะ ตาม พลังของเจ้ามือนะ ตามสภาพสภาพตลาดคือมันก็มีแรงเท่าที่มันจะมีอะนะซึ่งมันจะไม่ทดแทนสิ่งที่คุณเคยเสียไปหรอกมันคนละส่วนกัน ดังนั้นเนี่ยทางที่ดีนะฮะ ไม่เป็นไรนะ ถ้าครั้งที่แล้วคุณขาดทุนหนักแล้วคุณคาดหวังหุ้นตัวนี้แต่ถึงกระนั้นเนี่ย หุ้นตัวนี้มันก็ไม่ได้สามารถไปทดแทนตัวเก่าได้หรอก ทางที่ดีนะ เอาเท่าที่ได้ ทำตามแผนคุณก็พอครับ ถ้าคุณทำตามแผนดีนะโอเคครั้งเนี้ย หุ้นตัวนี้อาจจะได้กำไรไม่สามารถ ทดแทนที่คุณเสียไปในครั้งครั้งก่อนหรอกแต่ว่าอย่างน้อยถ้าคุณทำแบบนี้ไปเรื่อยนะ การเทรดมากพอคุณได้คืนแน่นอนครับ คุณถม ที่คุณเสียไปแน่นอนแถมแถมยังมีเงินเหลืออีกครับมองเกมยาวครับ แล้วคุณจะทำตามแผนการขายได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาข้อสี่ครับไม่มีการยกระดับขายออกขึ้นไปที่ต้นทุนในหุ้นที่ได้กำไรก้อนงามแล้วอย่างที่บอกไปข้อที่แล้วคือว่าสมมุตินะ ถ้าคุณมีเป้าหมายขั้นต่ำคือมีมีมีเป้าหมายในการขายนะฮะอยู่ที่ reward สามเท่าของความเสี่ยงสมมติอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อคุณได้กำไร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคุณจำเป็นจะต้องยกนะฮะระดับตัดขาดทุนไปวางที่ต้นทุนเพราะอย่างน้อยเนี่ยให้อย่างน้อยว่าการเทรดครั้งนี้คุณจะไม่ขาดทุนครับ ที่สำคัญนะพี่มังแนะนำให้คุณแบ่งขายไปครึ่งหนึ่งก่อน ให้คุณมี มีเหมือนกับ ประกันเหมือนกับกำไรติดมือไว้ก่อนครับอย่างน้อยครึ่งหนึ่งเนี่ยดีครับ เพราะว่าคุณจะเป็นการเทรดแบบ win-win ครับ ถ้าราคาวิ่งไปต่อคุณก็มีเงินเหลือมีหุ้นเหลือให้คุณทนรวยต่อกำไรต่อแต่ว่าถ้าราคามันร่วงลงมากลับมาที่เดิมอย่างน้อยคุณก็ได้ขายต้นทุน อย่างน้อยคุณก็ได้กำไรติดมือไปแล้วครึ่งหนึ่ง win-win ครับ แต่ถึงกระนั้น มือใหม่ ทุกคนนะ ทำไม่ได้ครับเพราะว่าเขาต้องการ ผลลัพธ์ที่ perfect ครับ คือการแบ่งขายครึ่งหนึ่งเป็นอะไรที่มันมันรวยช้ารวยน้อยกำไรน้อยอ่ะ แต่ความจริงคืออะไรครับ คุณไม่รู้เลยนะว่าหุ้นตัวนั้นจะไปได้ถึงไหนฮะ การดูย้อนหลัง มันง่ายเสมอมันถูกเสมอแต่ว่า หุ้นตัวใหม่ที่คุณ ถือนั้นอ่ะ มันมีความพิเศษในตัวมันนะครับมันมีเหตุปัจจัยขับเคลื่อนเองครับ ไม่เกี่ยวกับหุ้นในอดีตนะครับดังนั้นเนี่ยทำไมคุณจำเป็นจะต้องแบบ คาดหวังกับมันในแบบที่ มันเป็นไปไม่ได้ หรือมันเกินศักยภาพมันล่ะ หุ้นน่ะ การเคลื่อนไหวมันนั้นคุณคุมไม่ได้นะครับแต่คุณสามารถทำตามแผนของคุณได้ครับนะฮะ แผนการขายคุณต้องมีครับระดับแรกเท่าไหร่ ถ้าถึงเป้าขายครับครึ่งนึงยกระดับ ตัดขาดทุนไปไว้ที่ต้นทุนครับ โอเคหลายนะฮะ ปัญหาที่คุณไม่ยอมทำคืออะไรครับมันทำให้คุณรวยช้า แต่ฮะ ตลาดหุ้นคือความไม่แน่นอนครับ คุณมีโอกาสที่จะขายหมูก็ได้ใช่ครับ แต่ถึงกระนั้นนะฮะ โอกาสที่คุณจะคิดผิดก็มีถ้ามันร่วงลงมากับที่เดิมนะ คุณไม่ได้อะไรกลับเลยนะคุณได้ขายที่ ติดลบ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ทำไมคุณไม่ยอม ที่จะแบ่งขายครึ่งแล้วก็ขายที่ ระดับต้นทุนไปเลยล่ะ อยู่ที่คุณนะครับอันนี้เป็นการมองเกมยาวนะคนที่เจอเกมมาเยอะเขาจะรู้ว่าอ๋อจริงๆอะ ตลาดไม่แน่นอนหรอก สิ่งที่แน่นอนสุดคืออะไรครับเราทำตามกระบวนการ ที่ทำมือของเราแล้วทำซ้ำครับนี่คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดสำหรับนักเทรดสำเร็จนะครับ ต่อมาครับ ข้อห้าคือ ไม่ยอมเทรดแบบตั้งรับในยามที่ตลาดเล่นยากและเสี่ยงสูงครับอันนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่เป็นคือขยันเทรดครับ overtrade นะฮะ ตลาดขาลงก็เทรดนะฮะ ตลาดไฟแดงก็เทรดครับ โอเคละอาจจะมี สัญญาณซื้อเข้ามาราคา breakout ขึ้น ราคา breakout วิ่งขึ้นในยามที่ตลาดไฟแดงเนี่ยมันสวนเทรนด์กันนะครับ มันสวนทางกันนะ คือแนวโน้มตลาดมันวิ่งลงแต่คุณซื้อหุ้นวิ่งขึ้นครับ โอเคละอาจจะมีบางตัวที่มันวิ่งต่อเป็นหุ้นปั่นแต่ว่าส่วนใหญ่นะผมตีนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณจะคิดผิดครับ breakout จริงแต่จากนั้นมันจะ fall breakout ลงมาครับมันเป็นเกมระยะสั้นของคนที่เขาปั่น คนทำราคาครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับ จง ขยันเทรดฮะ บุกหนักในยามที่ตลาดได้เงินง่ายเท่านั้นครับคืออะไรครับตลาดไฟเขียว ซื้อ breakout ได้ครับเนี่ยคืออะไรที่ มันสอดคล้องครับ แนวโน้มตลาด ไปในทางที่ เส้นทางที่การเทรดคุณต้องการครับคือสมมติคุณซื้อ breakout ใช่ไหม คุณต้องการให้หุ้นหุ้นวิ่งขึ้นตลาดต้องวิ่งขึ้นครับ ต้องเทรด ในตลาดที่สอดคล้องกับกลยุทธ์คุณเท่านั้นฮะ ต่อมาครับข้อเจ็ด หลงรักหุ้นตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไปครับ ชอบเทรดตาม story ตัวเลขครับทั้งนั้นที่ตอนนั้นหุ้นมันจบรอบชัดเจนครับอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่เป็นกันมากครับคือ รักมากครับหุ้นสมมุตินะอู้ชอบจัง โอ อาร์ เนี่ย <laughs> หุ้นอะไรนะหุ้นหุ้นของปตท.ที่มันทำคาเฟ่เมซอนอู้ฉันชอบมากฉันเข้าทุกวันเลย ยังไงฉันก็จะซื้อครับ ธุรกิจดีมากเลยมันเนี่ยมันขยายสาขาเยอะมากแต่ <laughs> ตอนนั้นมันมันเป็นขาลงอ่ะมันมันลงมาเรื่อยครับ ถ้าเป็นสายเทรดนะ เขาจะไม่สนใจครับเพราะว่าเป็นหุ้นที่แย่นะหุ้นวิ่งลงหุ้นที่แย่ครับ จะไม่ซื้อครับแม้จะ มีชื่อเสียงก็ตามครับนะแม้สตอรี่ดีก็ตาม นักเทรดเขาจะรอให้ราคามันยืนยันว่ามันจะขึ้นจริงก่อนค่อยเข้าครับ โดยเฉพาะคุณเป็นขาขึ้นนะถ้าสาย short ก็อีกทางหนึ่งนะ ถ้าคุณสาย long เนี่ยซื้อ ต้องการให้ราคาวิ่งขึ้นคุณต้องรอให้ราคายืนยันขาขึ้นก่อนค่อยซื้อแต่ว่าถ้าคุณสาย short โอเคถ้ามันเป็นขาลง ชัวร์และยืนยันลงและ short ได้ครับ เทรดตามเทรนด์ฮะแล้วก็เทรนด์ตลาดนั้นมันต้องไปในทางเดียวกันกับกลยุทธ์คุณฮะ ต่อมาครับ สุดท้ายคือถัวเฉลี่ยขาดทุนครับมือใหม่เป็นกันเยอะครับทุกคนแหละ เรามีความเชื่อผมว่าน่าจะมาจากการได้ศึกษาแหละ นักลงทุนสาย วี ไอ นะบอกกันนะโอ้ยิ่งราคาลงยิ่งมีส่วนต่าง ยิ่งมีอะไรนะ ลดราคาเยอะกว่าเดิมเนี่ยโอ้ถ้ามันวิ่งกลับไปที่เดิมนะ จะกำไรมากมายครับ นั่นเป็นคำพูดของคนที่เชี่ยวชาญนะครับคนที่เขารู้ ถึงมูลค่าที่แท้จริงนะครับ โดยไม่ bias นะครับไม่คิดเองนะว่ามันจะโอ้เนี่ยมันดีธุรกิจนี้มันดีมันต้องไปต่อแต่จริงๆอะครับ การที่หุ้นมันวิ่งลงอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันมาจากการที่ smart money นะครับคนที่เก่งๆเขา คำนวณแล้วว่าเนี่ย แนวโน้มของการทำกำไรมันแย่เว้ย เขารู้ล่วงหน้านะครับเขา คือเขาไม่ได้ทำนายอนาคตเก่งแต่เขาเขาดู จากการคำนวณครับคำนวณแนวโน้มของการทำกำไรครับ เขาทำได้นะครับ ทั้งวงในทั้งสถาบันทั้ง วี ไอ ชั้นเซียนเขารู้นะครับดังนั้น หุ้นที่มันลงนั้น อย่างต่อเนื่องเป็นขาลงสุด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 โหดแล้วก็จบรอบนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ดังนั้นอย่าได้ไปรับมีด เข้าซื้อเพียงเพราะคุณหลงรักหุ้นตัวนั้นมากเกินไปครับ หรือสตอรี่ที่คุณคิดเองเออเองหรือคุณรับจาก ข้อมูลจากออนไลน์มาไม่ใช่นะครับ ราคาครับ สายเทคนิคเขาจะบอกว่านะ ราคาจะ นำพื้นฐานเสมอครับนะฮะคือนะครับ ราคาเนี่ยกราฟอ่ะจะนำพื้นฐานเสมอ การที่หุ้นมันลงอ่ะโอเคละหุ้นลงอย่างหนักหน่วงเลยแต่ว่าพื้นฐาน มันยังดูดีอยู่เลยเนี่ย มันยังไม่สะท้อนนะครับราคาไปก่อนนะครับ ราคาจะหมุกไวกว่าพื้นฐานนะครับนี่คือดังนั้นถ้าราคามันบอกว่าขาลงอย่าเข้า อย่าถัวเฉลี่ยครับ อย่าจมอยู่กับมันครับขายทิ้งให้ไปครับเพราะหุ้นลงหุ้นที่วิ่งลงคือหุ้นแย่นะครับนี่เป็น มุมมองของนัก swing trade นะครับ ขอให้แก้เรื่องนี้ก่อนครับอย่าเพิ่งรีบโฟกัสที่การบุกครับ การบุกนั้น ใครๆก็ทำได้ครับ โชคก็เข้าข้างให้คุณกำไรได้ครับแต่ สิ่งที่แยกแยะว่าใครจะอยู่รอดได้รวยคือนะครับ อย่าได้ เสียหาย เมื่อตอนที่คุณคิดผิด อย่าได้เสียหายเมื่อโชคไม่เข้าข้างคุณ เอาตัวรอดได้ครับในตอนที่โชคไม่เข้าข้างคุณ เอาตัวรอดให้ได้ในในตอนที่คุณคิดผิดครับแค่นั้นพอครับนะฮะ แล้ว ถ้าคุณป้องกันดีนะครับ การบุกนั้นจะง่ายครับ นี่เป็นไอเดียครับที่ผมได้จากพี่มาร์คนะครับเจอกันคลิปหน้าเนาะสวัสดีครับ